ไปอยู่ในระบบธนาคารเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเราเพียงแต่ครอบครองเท่านั้นทุกอย่างมันไม่ใช่ของเรา แม้แต่ร่างกายเราเนี่ยนะร่างกายเราเนี่ยตอนนี้ยังเดินได้ดีอยู่แต่อีกไม่นานนี่ส่วนต่างๆก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเรารักษาไม่ดีรักษาไม่ดีมันจะไปไวกว่าแต่ถ้ารักษาดีๆมันจะอยู่ได้กับเรานาน แต่ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนนานเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้เราต้องรักษาก็คือรักษาคุณงามความดีเอาไว้ นะ รักษาคุณงามความดีเอาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เมื่อเรายังมีอยู่ตอนเนี้ย มีหลวงพ่อเคยพูดอยู่บทหนึ่งว่า อยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึง เข้าใจไหมครับเคยได้ยินไหมอยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึง ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายความว่าก่อนไปยืมตังค์ไว้นะถ้าอย่างนั้นเขาคิดถึงแน่นอนไม่ใช่หมายความอย่างนั้นนะ